สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราอยู่ที่บางซื่อครับเช้าเช้าวันเสาร์ สองข้างนี้มีรถ ดีเซลรางสองขบวนครับอยู่ เป็นขบวนสามห้าหกแล้วก็ Kiha หนึ่งแปดสามนะครับ ชานชาลาหนึ่งกับชานชาลาสอง Kiha นั้นทำขบวน ไปท่องเที่ยวสระบุรีครับ แก่งคอย ขบวนที่เก้าสามหนึ่ง ออกเดินทางแล้ว ส่วนขบวนสามห้าหกนั้นมาจาก ชุมทางหนองปลาดุกครับ โอ้มีคนเดินข้ามครับตรงนู้น โอ้โอ้รางสองด้วยวิ่งข้ามไปทำไมนั่นนะโอ้ย รถกำลังไหลไปครับ แม่ ไม่กลัวเลยครับ ยืนรอสักหน่อยก็ไม่ได้เป็นทางเดินตัดลักผ่านด้วยนะ อันตราย วิ่งด้วยสะดุดล้มมาก็ไม่อันตรายอีก Kiha หนึ่งแปดสามออกเดินทาง ชานชาลาสอง เลี้ยวตัดเข้าไปทางสามครับ ที่ด้านหน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ อืมเลี้ยวแล้วครับเลี้ยวแล้ว แล้วก็เดินทางต่อไปครับเดินทางท่องเที่ยวให้สนุกและก็ปลอดภัยทุกท่านในขบวนครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ